มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ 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 กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยนชัดไหมคะเสียงพี่อ่ะ ชัดค่ะพี่ โอเคค่ะ ก็ การไปครั้งเชียงรายครั้งนี้นะคะ ก็เป็น ครั้งที่สามค่ะ ว่าเริ่มเข้ามาจากมาปฏิบัติที่บ้านแดนพุทธตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สาม เดือน เก้า วันแล้วค่ะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ อ๋อ ค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ ตอนเคยทำ เคย ทำงานที่บริษัทเป็นบริษัทตัวเอง แล้วตอนนี้ก็คือ อยู่บ้านเป็นแม่บ้านค่ะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ตั้งแต่ปฏิบัติมาก็คือ เลิกยานอนหลับได้นะคะ หลับได้เร็วขึ้น อ่าฮะ จน จน มีเพื่อนๆแซวว่าเมื่อก่อนต้องไปซื้อยานอนหลับมาให้หลับ แต่ตอนนี้ต้องซื้อยามาให้ตื่นนะคะ หลับง่ายมาก แล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้น จิตใจก็แข็งแรงขึ้นค่ะ ค่ะ การไปครั้งนี้ก็เหมือนทุกครั้งอะค่ะ ก็คือเหมือนได้กลับบ้านไปหาครอบครัวที่ มีความอบอุ่น ความสุข ความสนุกสนานนะคะ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะไปช่วงนี้ค่ะ มีแพลนไว้จะไปช่วง อาทิตย์หน้าเพราะเป็นช่วงวันเกิดนะคะ แต่พอเห็นรายชื่อก็จะมีแบบคุณจีน้องเกมครูนกพี่ตุ๋ยพี่ตุ้ย โอ้เห็นแล้วโลภะเลยค่ะ ก็แบบอยากไปเจอเพื่อนๆมาก โดยเฉพาะพี่ตุ๋ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ เนื่องจากทำงาน ครูตุ๋ยนี่ทำงานเป็นครูทีมจิตอาสาด้วยกัน แต่คุยกันจนเหมือนรู้สึกแบบ รู้จักกันมานาน พอไปถึงปุ๊บก็อ้าวก่อนจะ พอไปถึงก่อนเข้าไปก็ไปแวะซื้อกับข้าวที่แมคโครค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าเราจะกลับบ้านอะ มีอะไรที่ขาดที่บ้าน เราก็ต้องดูแล แล้วก็ได้รับ คุณหัวที่จะ ที่บินไป จะไปรับคุณแม่กับคุณจีกลับนะคะ ก็ ขึ้นรถก็ไม่ได้หยุดเลยค่ะ ไม่ <laughs> ไม่ได้บริกรรมเลยค่ะ คุยกันไปตลอดทาง เพราะว่าเคยเจอแกที่ อาแลนด์มาร์คมาก่อนนะคะ แต่แกจำเราไม่ได้หรอก แต่เราจำแกได้ เสร็จก็ไปถึงปุ๊บก็ ลงรถปุ๊บเดินเข้าไป มีผู้หญิงคนนึงอ้าแขนรับเรา เฮ้ยใครเนี่ยงงๆเบอร์เบอร์อ่ะกอดไปก่อนแล้ววะ พอพูดปุ๊บอ๋อนี่คนนี้คือพี่ตุ๋ยเองเพราะรูปในโปรไฟล์เธอกับตัวจริงอ่ะมันต่างกันมากๆเลยค่ะโปรไฟล์เธอจะดูแบบ โอ้แบบเป็นผู้ใหญ่สูงอายุที่ดูดี เนี้ยบแต่วันนี้พอเจอตัวจริงอ่ะ คือมินนี่อะค่ะพี่ตุ๋ยได้ฉายาที่เราตั้งกันคือมินนี่น่ารัก แก้มตุ๋ยอย่างที่หลวงพ่อเรียกอะนะคะแล้วก็แบบอบอุ่นนะคะกอดครั้งแรกก็รู้สึก โอ้ย มันแบบส่งได้ทางร่างกายนะคะ ก็ พี่ตุ้ยก็ทำข้าวต้มไว้รอ ก็ทานข้าวกันนะคะ แล้ว ก็เหมือนเดิมค่ะ ได้เจอพี่ สาเออพี่สายเนาะ น้องซาร่า น้องมีสุขสาลี่ แม่ติ๋ม แล้วก็ คุณแม่วิมล เออ พอยนเรียกพี่ เออ ก็พี่วิมลเนาะ มนยังเรียกพี่เลย <laughs> ยนยังเรียกพี่เลย ก็ต้องเรียกพี่วิมลเนาะ ก็ คนอีกคนหนึ่งที่ ดีใจก็คือแม่เข็ม เพราะรอบที่แล้วเนี่ย ที่กลับไปก็บอกแม่เข็มว่า รอบหน้าว่ากลับมาต้องเจอแม่นะ ก็คือ เธอสดใสอะค่ะ เป็นคนละคนกับที่เราเจอครั้งที่แล้ว ก็ ก็ดีใจมากๆว่า เออ ทุกคนยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ สักครู่นะคะ อ๋อ ความประทับใจอะค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ คุณแม่ทองอยู่ ที่แบบ ก็ได้ยินจากในคอมานาน เพิ่งมาเห็นตัวจริง โอ้โห เห็นความอดทนของท่านนะคะ ที่แบบ ลุกขึ้นมาตีสองทุกวันทำไม่เคยหยุด ไม่มีอู้อะค่ะ ก็เลยแบบ โอ้โห ถ้าเราอายุขนาดนี้อะ จะได้ทำได้ขนาดนี้ไหม แล้วพอเข้าไปคุยกับท่านนะ ท่านก็เล่า เรื่องราวที่กว่าจะมาถึงวันนี้เจ็บป่วยยังไงบ้าง ล้มตั้งสามสิบ สามสิบกว่าครั้ง โอ้โห ฟังแล้ว แบบ ชีวิตเนาะ ถ้าเราใช้ไปทุกวันทุกวันแล้วเราแบบ ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่มี สิ่งที่จะสามารถทำให้เราอะ คงอยู่หรือว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งกายทั้งจิตนะคะ มันก็คงจะต้องรอวันตายและแย่ไปทุกวันทุกวัน จากแข็งแรงก็เหมือนคุณครูหวานพิจารณาไตรลักษณ์เมื่อกี้เนาะ จากแข็งแรงแล้วก็รอวัน รอวันเจ็บ แล้วรอวันป่วย เออ รอเจ็บป่วย แล้วก็รอวันตาย แต่วันนี้สิ่งที่ได้เห็นนะคะ คือแม่ทองอยู่ได้ไปแล้วค่ะ ได้ชีวิตที่ดีขึ้น แล้วทางสว่างข้างหน้า เธอจะมีความสุข ชีวิตไม่เหมือนเดิม เพราะวันนั้นที่เธอ ที่ ที่เกียงมาเนาะ เธอก็บอกว่า กลับบ้านเถอะลูกแม่อยู่ที่นี่มีความสุขดี โอ้มันเป็นอะไรที่แบบ เราก็สะท้อนนึกถึงตัวเองนะคะ ว่าถ้าเราอะ เราโชคดีแค่ไหนละ ที่เรามาตอนอายุห้าสิบหก ถ้าเราเป็นแม่ท้องอยู่เนี่ย มันจะแบบต้องใช้วิริยะอุตสาหะขนาดไหน แต่ท่านก็ไม่ ไม่ถอยอะค่ะ ท่านก็สู้ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ว่ารู้สึกแบบประทับใจมากๆค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือ คุณแม่ทอง คุณแม่คุณจีนะ คุณแม่จินตนา ก็ฟังคอทุกวันนะคุณจีไปตั้งแต่วันที่สอง ฟังทุกวันทุกวันทุกวันแต่มันก็ไม่เห็นภาพค่ะแต่วันนี้พอมาเห็นภาพ วันที่คุณคุณหลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องช่วยแม่นะ แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้ามันขึ้นยาก ปีนข้างข้างๆเนี่ยเกาะราวเนี่ยขึ้นไปสิ แล้วแม่ก็ทำได้ค่ะแม่จินนาลุกขึ้นมาทำได้ เราทุกคนเห็นเราทุกคนตบมือแล้วเธอก็มีกำลังใจเดินปลอเลยไม่สนใครเลยเดินเดินแบบ ไม้เท้าอันเดียวของเธอเธอก็เดินไปเดินมา เฮ้ย ผู้หญิงคนเนี้ย อายุแปดสิบสองทำไมดูแบบเหมือน เหมือนคนที่แบบ เดินได้ ชิวๆอ่ะ คือแบบ โอ้โหมันมหัศจรรย์มาก แล้วก็ดีใจแทนลูกชายเขาท่านทั้งทั้งสองคนเนาะ ทั้งคุณจีทั้งคุณหัวก็ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีแบบ แบบ โอ้ตื้นตันใจที่ว่าเขายังเขายังสามารถที่จะ ส่งต่อธรรมะให้แม่ได้ แล้วก็ท่านก็ สามารถที่จะลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งทั้งที่หูท่านไม่ค่อยดีนะคะ ปรากฏว่าอยู่ที่นั่นท่านก็คุยกับทุกคนรู้เรื่องแหละรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ก็แฮปปี้กัน แล้ววันสุดท้าย ที่คุณจีจะกลับ เธอก็บอกว่าไปวันนี้ผมเลี้ยงกาแฟก็ไปกันนะคะ ก็ไปกันที่ม่อนกระถางค่ะเคยได้ยินแต่ม่อนกระทิงที่นี่เป็นม่อนกระถาง พอไปถึงก็ได้ของกันครบละระหว่างเออไม่ครบละค่ะรอระหว่างรออ่ะนั่งคลาสสิกกันนะห้านาที โดยโดยมีคุณแม่เป็น center ลูกๆก็นั่งล้อมโต๊ะกันนะคะ พอนั่งเสร็จลืมตาขึ้นมา ความรู้สึกว่าคือ เฮ้ยนี่มันมีครอบครัวเราเนี่ยแล้วมีคนนึงกำลังมีคนในครอบครัวอะกำลังจะ จะจะเดินทางจากไปอ่ะ มันแบบ ไม่เคยคิดว่ามันจะมีความรู้สึกนี้มาก่อน คือ มันเหมือนครอบครัวจริงๆที่ไม่ใช่แบบ ที่ไม่ใช่เราแค่มาเจอกันจากที่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะแล้วพอแบบเราคิดปุ๊บเอากุจีพูดน้องเจี๊ยบเจี๊ยบพูดเจ้าเกมพูดเจ้าเกมน้ำตาไหลเลย โอ้มันเป็นภาพประทับใจที่ยังอยู่ในใจว่าจนจนวันนี้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปกันสนุกสนานมากเหมือนเรามาเที่ยวกับคุณแม่ค่ะ อีกภาพประทับใจก็คือ ภาพที่ครอบครัวแม่ติ๋มสาลี่โก้ค่ะ แม่ติ๋ม มาสอบ แม่ติ๋มกับสาลี่มาสอบสอบทานเรื่องเงาปิตินะคะ ก็สืบค้นกันจน เอ่อ จนเจอค่ะว่า ต่างคนต่างรักกันแต่ มันหามันคือมันหายซึ่ง ซึ่งการ ได้แสดงออก วันนั้นหลวงพ่อก็บอก แม่ติ๋มอยากได้ไหมเงินสามล้านคืน ให้ให้แสดงความรักกับลูก มันก็เป็นบท มันก็เป็นภาพที่สองแม่ลูกกอดกันนะคะ กอดกันหอมกัน แล้วพอโก้บอกว่าผมไม่ได้เห็นภาพนี้มายี่สิบปีแล้ว โอ้โห โหแบบ มันสะเทือนนะคะ สะเทือนมาก คือแบบดีใจกับครอบครัวเขา ที่แบบมันมีวันนี้อะค่ะ อีกภาพที่ ที่แบบไม่พูดไม่ได้ค่ะ ภาพน้องไหมกับน้องอี้ ที่น้องไหมเธอก็ พยายามบอกว่าพยายามจะเล่าว่ากว่าจะมาถึงหาหลวงพ่อได้เนี่ยมันมีอุปสรรคมากมาย ก็เลยบอกว่าน้องไหมน้องไหมไปแชร์นะ วันนี้พี่พี่พี่ก็จะพูดสั้นๆ ก็คือ ทั้งคู่เป็นเด็กดี ดูแลกตัญญูนะคะ เพราะวันนี้ อยากมีน้อง แต่ภาพที่เขาที่เห็นก็คือ พอคนนึงเล่าอีกคนนึงก็เช็ดน้ำตาป้อยๆอะค่ะ มันเป็นความรักความประทับใจที่แบบ เออนะเขา เขาเพิ่งเริ่มต้นชีวิตสำหรับครอบครัว คือเริ่มต้นนี่หมายถึงว่าจะจะมี คนที่สามในครอบครัวค่ะ แล้ววันนี้เขาตั้งใจแล้วพอเขาได้ธรรมะก็จะอยากไปส่งต่อให้ ครอบครัวคือพ่อแม่ที่บ้าน วันนี้เขาก็อยากได้ได้น้องก็เลยมาที่นี่นะคะ แต่พี่ว่าว่าได้แน่นอนค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็มี น้องนกกับคุณแม่ ครูนกกับคุณแม่ค่ะ ประทับใจมากๆกับคุณแม่นะคะ คือน้องนกเนี่ย ครูนกเนี่ยเป็นครูที่ เป็นคนที่มีความเมตตาสูงมาก เราเจอกันครั้งแรกรอบที่แล้วนะคะ ตอนที่เธอ เธอก็เพิ่งได้ปฐมฌาน ตั้งแต่เธอได้มา เธอก็ใส่ใจกับเรามาก อยากให้เราได้ไปด้วย ทุกครั้งที่คุยกัน เธอก็จะช่วยวิตกวิจารณ์ตลอด เธอเป็นคนตลกแล้วก็สนุกสนานนะคะ อยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ แต่พอเจอคุณแม่นี่คือต้นกำเนิดของแท้ คุณแม่ก็ตลกที่สำคัญคือนั่งในรถกันนะคะ บริกรรมในรถ ลูกๆในรถก็คือแค่บริกรรม แต่คุณแม่โชกลมด้วย โห เป็นอะไรที่แบบว่ามัน มันสุดยอดค่ะ เป็นต้นแบบให้เราแบบรู้ว่าบริกรรมอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องชกลมด้วย ค่ะ อีก อีกคนนึงก็คือ อ๋อ คุณจีค่ะ คุณจีก็เป็น เป็น เหมือนเรากลับบ้านแล้วเราได้เจอน้องชายอะค่ะ เป็นน้องชายที่มีความอบอุ่นและเมตตาให้ ให้พี่คนนี้ตลอดนะคะ และเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย แล้วก็ทีมครูจิตอาสาค่ะ ซึ่งอยู่เบื้องหลังที่ให้ว่าได้ไปไปไปบัตรเต็มที่วันนี้ว่าขอขอบคุณทุกคนมากๆเลย เพราะว่าขอแลกเวรปุ๊บทุกคนก็ช่วยกัน ค่ะ คนสุดท้ายอ๋อคุณแม่ คุณแม่วิมลที่ทำกับข้าวอร่อยมากนะคะ คนสุดท้ายก็จะเป็น ประทับใจครั้งนี้ก็จะเป็นเอ่อพี่หญิงค่ะพี่หญิงที่เป็น เพื่อนรุ่นพี่ที่ขับรถมาจากลำปางกับน้อง น้องใหม่ลูกชายที่วันก่อนน้องเจี๊ยบเจี๊ยบบอกว่างานดีเนาะแล้วก็ได้วิตกวิจารณ์ไปเรียบร้อยแล้วได้ธรรมะไปแบบก้าวหน้าก้าวกระโดดเลยค่ะน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ว่าทึ่งนะคะมาแบบมาแบบไม่มีอะไรกลับไปนี่มีเพียบเลยค่ะ ค่ะก็พี่หญิงก็ได้ที่ประทับใจเพราะว่าเธอมาเพราะว่า เธอเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตรอดตายมาจากคำบริกรรมมีสติรู้สึกตัวลมหายใจของหลวงพ่อค่ะ เธอก็เลยอยากมากราบท่าน เธอเจอซีสใน ในช่องท้องอ่ะแปดเซน ซึ่ง กำลังจะผ่าตัดแต่พอพอได้คำบริกรรมไป ซีสมันเหลือ หกเซนแล้วหมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งชนิดหนึ่ง หมอก็วินิจฉัยว่ามันกำลังเป็นระยะที่ลุกรามต้องทานยา วันเอ่อเดือนละเจ็ดหมื่น คอร์สของคอร์สนะคะ แต่ปรากฏว่าพอผ่าตัดออกมา มันอัศจรรย์มากมันไม่ลุกรามแล้วมันก็ต้องไม่ต้องทานยาพี่หญิงก็เลยขับรถมากับลูกทั้งๆที่ท้องเพิ่งออกผ่าตัดไม่นานท้องก็ยังบวมอยู่ระหว่างทางน้องใหม่ก็เป็นไข้ ก็ขับรถไม่ไหวพี่หญิงก็นอนขับมาจนถึงเชียงราย อันนี้คือความประทับใจในความเจตจำนงเจตนาที่ เข้มแข็งของเธอนะ พอมาถึงปุ๊บ เธอก็ได้เงาปิติไป และหลุดพ้นปลดล็อกชีวิตจากการที่เธอบอกว่า ชีวิตลูกอ่ะไม่ใช่ของเรา ฟังว่าขนลุกมากๆค่ะ เธอคือ ได้ชีวิตใหม่ที่มีความสุข มากกว่าเดิมหน้าตาวันกลับเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะหน้าตาสว่างไสวเหมือน โลกทั้งใบเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะแล้วหลังจากกลับไปเราก็คุยกันเธอก็เอาไปปฏิบัติต่อ แล้วก็ สร้างว่าวันธันวาคมเนี่ยเราจะมาด้วยกันซึ่งว่าก็จะเอาลูกชายว่าไปเจอน้องใหม่นะคะเพราะเขารู้จักกัน อันนี้ก็เป็น เป็นอะไรที่ มันปลื้มมากค่ะเพราะว่าเราเราให้ธรรมะไปกับคนคนหนึ่งเขาสามารถไปให้กับคนในครอบครัวของเขา แล้วเขาก็มาส่งต่อกลับมาหาเราอีก เพราะลำพังตัวเองยังไม่รู้จะเอาลูกชายไปยังไง ค่ะ สุดท้ายก็จะเป็น หลวงพ่อค่ะ คือ ทุกๆครั้งที่ไปอะค่ะ หลับตาก็รู้ละ ไม่มีคนไหนที่ไปแล้วไม่ได้รับความเมตตาจากท่านนะคะ ท่านหาวิธีให้เราก้าวหน้าทางธรรม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ครั้ง ครั้งที่แล้วก็มีการส่องไฟ แต่มันส่องครั้งเดียวก็หายไป ครั้งนี้ท่านได้อุปกรณ์ใหม่ ไฟเป็นแป๊บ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  เหมือนไฟเทคอะค่ะ โอ้ เราก็อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย แล้วเราก็คือแบบนะ ปัญญาน้อยนะ ท่านก็ช่วย ท่านก็ช่วยจากแรกๆอะ โอ้โห มันจ้าจังเลย เอามาทำไมเนี่ย จนพอน้องอี้บอก พอหลวงพ่อส่องไฟปุ๊บ ผมก็เห็นมันมืดๆ แล้วผมก็สืบค้น โอ้ อย่างนี้นี่เองเนาะ เราก็เข้าใจแล้วพอถึงตาเรา เอ้า ตอนนี้มันไหลเองเลยค่ะ จากตอนแรกมันก็ยังไงก็ไม่ไหล อืม อันนี้ก็คือความปัญญาของ ของเราไม่เท่ากันนะคะ แล้วพอที่จะกลับมา ท่านบอกว่าซื้อเชือก ได้เชือกหรือยัง จะฝึกเรื่องสติ โห เป็นโปรแกรมที่เสียดายมากๆที่พลาดเพราะเรากลับก่อนนะคะ เพราะวันนั้นยังไม่ได้เชือกมา ก็ เอ่อ ก็ขอ ก็ดีใจกับคนที่เหลืออยู่ที่จะได้ฝึกสตินะคะ อีกอัน อีก อีกโปรแกรมหนึ่งที่ประทับใจงวดนี้ก็คือ เวิร์กช็อปที่การทำการสอบทานเงาปิติเนี่ยค่ะ ของทุกคน ซึ่ง มันดีมากๆค่ะ มันเป็นการทวนว่า เอ้ย ที่เราคิดว่าเรามีเงาปิติอะ ได้เงาปิติอะ มันเป็นของจริงหรือของปลอมกันแน่เนี่ย เราก็ไม่เคยรู้หรอก เพราะว่ามันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เข้าใจง่ายๆใช่ไหมคะ แต่พอหลวงพ่อให้มาสอบเนี่ย มันก็เลย ตบเข้ารางอะค่ะ เข้าที่เข้าทางอะค่ะ โดยเฉพาะเป็นผู้ ผู้สอบนะคะ รู้เลยพอหลวงพ่อบอก อย่าออกนอกราง ตบเข้ามา ตบเข้ามาอยู่ในราง เพราะเรื่องราวเรามาเยอะมาถึงนั่งเก้าอี้ปุ๊บ มันเป็นเก้าอี้ที่อยากพูดค่ะ พูด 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 เอาไปไหนไม่รู้ พา พาครูไปไหนแล้วไม่รู้ พอเราตบเข้ารางเสร็จ อ่า ทำทั้งหมดวันแรกวันที่สองไม่เท่าไหร่ วันที่สามพอจะกลับหลวงพ่อบอกว่า เนี่ย ทำผิดสเต็ปขั้นตอนนะ โอ้ เสียงในหัวมาเลยค่ะ แล้ว แล้วทำไมหลวงพ่อเพิ่งบอกคะเนี่ย แล้ว แล้วที่เรียนไปมันถูกไหมคะเนี่ย มันก็มีคำถามอันนี้ขึ้นมา แต่ก็ปล่อยวางอะค่ะ แล้วท่านก็เริ่มสอนใหม่ด้วยเมื่อวานนี้ที่ จากลาดหน้า มันยากจังเลยเนาะ ลาดหน้า กลายเป็นเครื่องมือก็คืออะไร ให้คนไปซื้อ ซื้อเครื่องมือ ไม่ต้องรู้หรอกจะเอามาทำอะไร แต่ให้รู้ว่าไปซื้อมายังไง โอ้ อันนี้ปิ๊งเลยค่ะ มันง่ายกว่าเดิม อันนี้แหละค่ะ ที่คือความเมตตาของท่าน ป้อนข้าวให้ลูกกิน เอาลูกกินไม่เป็นเหรอ เอา ทำป้อนแบบไหนเนี่ย เคี้ยวไม่ได้ เอา ทำแบบวิธีนี้ได้ไหมวิธีนี้ได้ไหม แต่อย่างหนึ่งที่หลวงพ่อไม่ทำคือเคี้ยวข้าวให้ลูกกิน อันนี้ว่าได้มาเลยนะคะเพราะจริงๆหลวงพ่อจะเฉลยตั้งแต่แรกก็ได้ว่าราดหน้ามันอย่างนี้อย่างนี้หรือว่า ว่าก็ถามว่าหลวงพ่อยกสักเคสไม่ได้มาได้ไหมอ่ะถามในใจนะคะสักเคสได้ไหมว่ามันเขาบอกเงาปิติอย่างนี้แล้วหลวงพ่อก็ไอ้นี่ไปเลยว่าอันนี้มันใช่ไม่ใช่แต่ท่านไม่ทำค่ะ ท่านก็คือ
อื
ปัญญาใครปัญญามันเนาะให้เรามีปัญญาเป็นของตัวเองอันนี้คือสิ่งที่ว่าได้นะคะ
ม
แล้วก็ การแนะนำค่ะ แนะนำทุกครั้งที่ไปมาเนี่ยมันไม่ได้ได้แค่แนะนำทางโลกอะค่ะ ไม่ได้แนะนำแค่ทางธรรมอะค่ะ ทางโลก มันก็ไปกับด้วยทางธรรมเนาะฉันก็ท่านก็จะสอดแทรกวิธีสอนวิธีจะกลับไปใช้ทางโลกอย่างไร ซึ่งสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่สี่ท่าห้ากิจกรรมสามพลังสามเงื่อนไขอะค่ะ คิดไม่ต้องไปคิดอะไรเลยทำอะไรไม่ไม่ได้นี่ก็กลับมาที่เหตุทำให้เหตุให้ดี ตลอดเวลานะคะ สำหรับตัวเองอะค่ะ วันนี้ก็ได้ผลลัพธ์ ที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากที่ไปเติมพลังมานะคะแบตเตอรี่ที่มันพร่องก็ไปเติมมา ก็ ก่อนกลับมาค่ะก่อนขึ้นเครื่อง ก็หลังจากส่งพี่ตุ๋ยแล้วก็ เออเข้าไปหาคุณแม่เนาะแล้วก็เออกะเช็คอินออนไลน์ปรากฏว่ามันเช็คไม่ได้โอ้ก็ลองต้องรีบตะลีตะเหลือกเก็บของเพราะถ้าเช็คได้เรายังมีเวลาที่แบบเดินขึ้นเครื่องก็แค่สิบห้านาทีที่ประตูปิดเพราะมันเป็นต่างจังหวัด ปรากฏว่าพอรีบไปถึงปุ๊บเห็นมองนาฬิกาตายแล้วมันต้องไม่ทันแน่ๆมันเลทมาประมาณห้านาทีก็รู้ตั้งแต่บ้านเลยก็นั่งรถก็
พี่ว้าคะไม่พูดคำว่าตายแล้วนะคะ เป็นภาษาทางลบค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะยนก็ นึกได้ก็บริกรรมเลยบริกรรมตั้งแต่บ้านจนถึงสนามบินยังไงฉันก็ได้กลับ แล้วมันก็เกิดปาฏิหาริย์นะคะไปถึงเคาน์เตอร์ปิดจริงๆแต่มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ ก็ยื่นแค่บัตรประชาชนกำลังจะอธิบายว่าเช็คอินไม่ได้เพราะ มันจริงๆเวลาที่เราเช็คอินอ่ะมันเป็นเวลาที่ยังไม่ปิดนะคะแต่มันเช็คไม่ได้เขาก็บอกคว้าบัตรประชาชนไปไม่เป็นไรพี่ระบบมันแฮงก์ แค่นั้นนะคะก็ได้ขึ้นเครื่องเลย อันนี้ ก็เป็นอีกมันมันมันบอกไม่ถูกแล้วก็ พอกลับมาก่อนกลับก็โทรหาลูกสาวที่มีประเด็นกันมาตลอดถ้าทุกคนฟังคอนะคะว่าพอเราต่อวีซ่าปุ๊บ เธออ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ต่อวีซ่าตอนแรกแก้กะขึ้นไปเชียงรายเพื่อจะไปดูแลคุณแม่เพราะพี่สาวกับหลานๆไม่อยู่ไปเปลี่ยนเวรกัน แล้วพอเราบอกเราจะเข้าบ้านแดนพุทธเธอก็ไม่ต้องมาคุยกับหนูแล้วนะปิดโทรศัพท์ทิ้งปิดตาย เราก็โอเคโอเค อันนี้ เป็นความประทับใจที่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  ที่เพิ่งนึกได้ค่ะ ก็พี่ตุ๋ยค่ะ พี่ตุ๋ยเป็น ผู้ใหญ่ที่ใจกว้างอบอุ่นเมตตาสูงมาก กอดเธอแล้วเหมือนแม่ค่ะ เธอก็บอกว่าอย่าเพิ่งกลับไปเลย คือ คือตอนแรกจะกลับวันพุธ แล้วพอพี่ตุ๋ยชวนว่าต่อวีซ่ากัน เราก็โห ลูกโกรธแล้วโกรธอีกมันจะได้เหรอเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือแบบไม่ได้ละ ต้องมาประคบประหงมนะคะ พอพี่ตุ๋ยบอก ไปไม่ไปอ่ะ เออไม่ไปอ่ะก็เหมือนเดิม เออถ้าไปอ่ะก็เหมือนเดิม แต่ไม่ไปอ่ะ เรากลับไปอ่ะ มันจะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็ได้ยินอันนี้ก็เลยตัดสินใจที่อยู่ต่อ แล้วต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยมากๆ พอกลับมาปุ๊บ โทรหาเธอโทรหาเธอเธอ เธอก็บอกว่าแม่ไม่ต้องมาหานะ วันนี้เธอขายของทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ ไม่ต้องมารับหนูหรอก เออ ไม่รับก็ไม่รับ เออดีเหมือนกันในใจก็บอกฉันจะได้กลับบ้านพักฉันเหนื่อย สักพักเธอโทรกลับมาใหม่ แม่อยู่ไหนอ่ะ หนูไม่สบาย แม่มาหาหนูหน่อย โอ้โห สิ่งที่หลวงพ่อสอนมาตลอดมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ แค่เรานิ่ง ไม่ต้องวิ่งตามอารมณ์ลูก เขาก็มีสติ ที่จะต้องมีสติหรืออะไรของเขาไม่รู้นะคะ ที่จะต้องรู้ว่าอ่ะเธอต้องโทรหาฉันนะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับเขาเนี่ยค่ะ เมื่อคืนมาเขาก็ไม่ไม่เป็นอารมณ์ความรู้สึกไม่อะไรเลย คุยจ้อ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 ย ธรรมะมันจัดสรรจริงๆค่ะพี่ตุ๋ย เพราะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ ขอบคุณพี่ตุ๋ยมากๆ อีกคนนึงค่ะ ลืมค่ะ มันเยอะที่เชียงรายเนาะ น้องเกมค่ะ
พี่ว้าคะต่อพรุ่งนี้ไหมคะพี่หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะหกโมงแล้วค่ะ
เอาหนึ่งนาทีเอายน
ค่ะสาธุค่ะ
หนึ่งนาที ค่ะ น้องเกมค่ะ เป็นน้องสาวที่ สร้างสีสันให้ พี่ที่บ้านแดนพุทธมาก มีเสียงหัวเราะก็เพราะเธอ เห็นเธอก้าวหน้ากับธรรมะมากมายก็ดีใจ มุทิตาจิตกับเธอด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือหลวงพ่อเนาะ ก็คำที่หลวงพ่อพูดว่า เป๊ะเป๊ะให้อาตอาตมาได้ไหม โอ้ เราอะได้ตั้งหลายอย่าง ชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น แต่หลวงพ่อขอแค่อย่างเดียวอะ ที่ผ่านมา เราอะ ทำไม่ได้แบบที่ท่านคิดพูดอะค่ะ อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เราจะกตัญญูท่านได้ใช่ไหมคะ ก็ตั้งจิตไปอะค่ะ วันนี้ คำเนี่ยมันอินสตอลเข้าไปในหัวว่าเป๊ะๆให้อาตมาได้ไหม ค่ะ
ก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะในการสั่งสอนทั้งหมดสุดท้ายขอฝาก คำประโยคทองคำของน้องปิงอะค่ะน้องเสี่ยวปิงไว้ว่า เราผ่านเรื่องทุกข์มามากมายได้ปฏิบัติดังวันนี้ดีเท่าไหร่แล้วทำไมไม่ทำให้ดี ยังอยากจะเกิดอีกเหรอ ค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะสาธุค่ะคุณยนต์
ค่ะสาธุค่ะ ก็เคสวันนี้ความปลื้มของพี่วะนะคะทำให้ยนเหมือนเปลี่ยนแผนแล้วนะคะ ต่อไปคนที่ไปเชียงรายยนไม่กำหนดเวลาห้านาทีแล้วนะคะ จะให้พูดกันเต็มที่เลยนะคะ สาธุค่ะนิมนต์หลวงพ่อค่ะ
นะ ก็ แผ่เมตตาเล็กก่อนก็ให้กระตุ้นเงาปิติกันนะ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิ